大家好，我叫ผัดผัก现在在咖啡店ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านศิลากาแฟนะคะ อยู่ที่อ่างศิลาจังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอร้านนี้ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในร้านแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะสั่งเมนูนะคะ นี่ค่ะ มีเมนูหลากหลายอันเลย เดี๋ยวเราสั่งเมนูก่อนนะคะ ก็สั่งเมนูมาเยอะเลย อันนี้นะคะ ภาษาจีนเรียกว่าเฉกัวชาล่า คือตำผลไม้หรือยำผลไม้นะคะ 这是草莓冰酥，这是牛奶ที่แปลว่านมนะคะนี่ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาทานอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอร้านอาหารศิลากาแฟไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ เซียเซียใจเจียน。